สวัสดีตอนเช้าทุกคน เช้าวันที่ 11 นะคะ วันนี้แล้วนะ งานก็เสร็จสรรพแล้วเนาะ ก็คงจะเดินทางกัน ทยอยเดินทางกัน ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่าน FC ป้าลุง FC ทั่วโลกอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย ก็ขอให้ลูกๆ หลานๆ แม่น้อย เดินทางกลับบ้านถึงจุดหมายปลายทาง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ องค์ปู่ปาริจิตคุ้มครองพี่ๆ น้องๆ แม่น้อย FC ทั่วโลกให้เดินทางกลับบ้านตลอดรอดฝั่ง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็แม่น้อยก็วันนี้มาทักทายกันตอนเช้าเหมือนเดิม นอนตื่นแล้ว แต่วันนี้จะไปใส่บาตรไม่ทัน ลูกแม่น้อยก็ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะคะทุกคน ก็พอดีพอดี ก็อาการก็ดีขึ้นนิดหน่อย พอทุเลาแล้วก็ออกมาพักฟื้นที่บ้าน ถึงเวลาหมอนัดก็หมอนัดอาทิตย์หนึ่งกลับไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง ก็นี่แหละเหตุจำเป็นของแม่น้อย คือไปไม่ได้ ลูกอยู่ในโรงพยาบาล พอดีลูกออกมาแล้วก็ร่างกายก็ดีขึ้นนิดหน่อย คุณหมอก็นัดอาทิตย์หนึ่งให้ไปตรวจ นี่แหละ คนเรา ลูกเราก็สำคัญ ครอบครัวสำคัญมากสำหรับแม่น้อย เราต้องแคร์ความรู้สึกของลูก ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ จะไปไหนก็ไปเงี้ย ไม่ห่วงลูกห่วงเต้า มันก็เป็นไปไม่ได้ เราต้อง ครอบครัวเรามาเป็นหนึ่ง คนเราเป็นอะไร ครอบครัวเราเท่านั้นที่จะดูแลเรา เหมือนทุกคนนั่นแหละ เราจะรักใครชอบใครได้หมด แต่อย่าทิ้งครอบครัวตัวเอง ต้องให้ครอบครัวตัวเองสำคัญ พี่น้องและลูก ครอบครัวของเราน่ะ พ่อแม่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ จะรักใครไม่ว่า แต่อย่าทิ้งครอบครัวตัวเอง จะทำบุญก็ไม่มีใครบังคับ ก็ทำไปเถอะ มีก็ทำไปเยอะ มีน้อยทำน้อย ไม่มีใครว่า แต่อย่าทำบุญเอาหน้า มันไม่โอเค <laughs> คนที่เขารวยเขาทำได้ แต่เราเพราะเขาเอิ้นว่าเพราะกำกาเนี่ย รวยไม่จริงเนี่ย เห็นเขาทำบุญอยากจะทำ อันนั้นมันไม่ถูกต้อง ทำบุญไปแล้ว ทำเอาหน้า แต่กลับมาบ้านตัวเองมาลำบาก ไม่ดีนะคะ อันนี้ขอบอกทุกคน เราก็ไม่ว่าใครเนาะ ก็แก่แล้วล่ะ คิดได้ทุกคนแล้วล่ะ แม่น้อยว่า อย่างแม่น้อย ถ้าตัวเองไม่มี มีพออยู่พอกินเนี่ยแม่น้อยไม่ฝืนร่างกายตัวเองทำได้นิดๆหน่อยๆโอเค แต่จะให้ทำจนหมดตัวตัวเองไม่เอา ทำบุญเอาหน้ากลับมาลำบากมันไม่โอเคใช่ไหมทุกคน ใครๆก็ทำบุญหมดทำหมดทุกคน เพราะเราศาสนาพุทธเราคนไทย พ่อแม่พาทำ <coughs> ปู่ย่าเราพาทำบุญทำทานแม่น้อยทำบุญตั้งแต่จำความได้ เกิดมาในชีวิตจำความได้7 ขวบ8 ขวบแม่น้อยเริ่มเข้าวัดเข้าวา กับย่า เพราะแม่น้อยน่ะ แม่ตายตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตัวเองยังเล็กยังไม่รู้ภาษาเลยอายุ 7-8 ขวบแม่ตายแล้ว พ่อมาตายก็ประมาณ อายุ40 ปีพ่อแม่น้อยเสียชีวิต นั่นแหละ กำพร้าแม่มาตั้งแต่น้อยแต่พ่อมามีเมียใหม่ก็เหมือนแม่ตัวเองเพราะเรารักและนับถือ แม่ใหม่เราก็ดีมากๆสุดยอดเลยเหมือนกับแม่บังเกิดเกล้าเลย น้องนุ่งที่ติดกันมาก็เหมือนพี่น้องกันถีบกันออกรักกันเท่าทุกวันนี้ ไม่เคยว่าไม่ดีกับพี่กับอะไรเขานับถือแม่น้อยเหมือนพี่ไม่ใช่เหมือนพี่เหมือนแม่ของเขาคนหนึ่ง เนี่ยลูกหลานแม่น้อยดีกับแม่น้อยทุกคน ไม่เคยรังเกียจ ดูแลแม่น้อยสุดยอดเลยมีลูกมาก็ ดีกับแม่เหมือน ลูกแม่น้อยดีมากดีมากๆไม่เคยแบบ ไม่เคยว่า ให้แม่ตัวเองเสียใจ มีแต่เอาอกเอาใจให้กำลังใจแม่ มาตลอด ดูแลแม่ลูกหลานก็ดูแลยายน้องนุ่งก็ดูแลพี่สาวเหมือนแม่ของเขาแม่น้อยว่าแม่น้อยทำบุญมา ดีมาก คือบุญเก่าแม่น้อยมีเยอะ มีลูกมีผัว ผัวก็ดีกับแม่น้อยตลอด ผัวแม่น้อยเป็นพ่อพระเลยสุดยอดเลย แม่น้อยว่าแม่น้อยทำบุญมา ดีมากคือ ทำบุญมาเยอะ ก็คือเราทำบุญมามากเราถึงได้มา ถึงทุกวันนี้ไง นี่แหละคนเรา ทำบุญก็ได้บุญแต่ ทำบุญไปอย่าหวังผลประโยชน์ อย่าพูดว่าทำบุญไปแล้วหวังผลประโยชน์ไม่ใช่เราทำบุญด้วยใจ ทำบุญที่เราศรัทธา เราศรัทธาแล้วก็ทำไป ไม่ต้องคิดว่า ผลตอบแทนมาแบบไหน คนเราอย่าไปว่ากูทำบุญหวังผลประโยชน์ไม่เอา นี่แหละคนเราก็ เราทำบุญด้วยศรัทธาพ่อแม่เราพาทำปู่ย่าตายายพาทำมา นั่นแหละมันถึงจะได้บุญ ถ้าทำบุญหวังผลประโยชน์หวังเอาหน้าอย่าทำเลยแบบนั้น แต่ถ้าเขารวยจริงๆเขาทำเขาก็ได้บุญนะ เพราะเขา อย่างแม่ๆอยู่ต่างประเทศ อันนั้นเขารวยจริง เขามีใจศรัทธาจริง บางคนก็มาได้ บางคนก็มาไม่ได้ คนที่เขามาไม่ได้ เขาก็เป็นสะพานให้คนอื่นเป็นสะพานบุญ นี่แหละก็คือเขาทำด้วยใจ อันนี้เขามีจริงๆ เขามีเงินจริงๆ แต่พวกเรามีพอกำกา อย่าไปทำเหมือนเขา พวกแม่ๆ เขามีจริง เขารวยจริง อย่างคุณแม่ คุณพี่ราตรี อันนั้นเขามีจริง เขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่อยู่อเมริกาทุกคนทุกอะไร อย่างคุณแม่สมรอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนั้นเขามีจริง เขาให้จริง ให้ด้วยใจ ทำด้วยใจ อันนี้ได้บุญแน่นอน คุณแม่สมรนี่เป็นคนติดดินมากๆ ทุกคน เป็นคนมีน้ำใจ คนติดดิน ถ้ารักใครรักจริง อาทิตย์หนึ่งทำโรงทานที่จำปาดง ให้คนนั้นให้คนนี้ อย่างพวกแม่น้อยก็ได้บุญบารมีคุณแม่สมรอยู่ ได้อยู่ได้กิน เดินทางไปไหนมาไหน คุณแม่สมรก็ซัพพอร์ตพวกเรา นี่แหละ คือเขาทำด้วยใจ เขามีเงินมีทองเขาทำได้ แต่อย่างเราเราไม่มีก็ทำได้นิดๆ หน่อยๆ เราก็มาด้วยใจ ทำด้วยใจนะคะทุกคน โอเคนะคะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไร ก็ขออีกที FC ทั่วโลก FC ลุงป้า แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่าน เดินทางขอให้กลับบ้านถึงจุดหมายปลายทาง เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวไว้กับพี่ๆ น้องๆ FC ทั่วโลก FC ป้าลุงนะคะ ยูทูบเบอร์ด้วยกันพี่ๆ น้องๆ ทุกคน แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวไว้กับพี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น